สวัส, ai, ส,สดีสวัสด so ีพี่น้องทักทายสวัสดีเอฟซีเบิร์ดคือโหทุกคนเนาะวันนี้มาดำน้าสวนอยากที่พี่น้องคือเก่าได้ใจฮะกระขื่นเนาะขึ้นบางแรงยังโบเลาะเนาะได้ใส่สเปกเก็ตมาผิดก่อนเนาะพี่น้องครับมาผิดน้องใหม่ก่อนพอได้เมื่อต้มเนาะสวนอันาะง่หงดำน้าสวนที่มีสวนมักผิดสวนมักป่วยสวนมันเนาะเป็นปลายเหนียวนี่ซวนไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหป๊กเป็นสังมาผิดทีมือไว้กินกระจุบเจ้าฮะเขาโบแมนดะเวลาไปเอามาที่เขาก็เจ้าะไปจักก็เจ้าลืมไปพี่น้องเที่ยวผิกก็เมื่อไหร่เห็ดเจลน้ำหมายสังพายแล้วเด้เอามาจะหาเบิึงบ่ไปพี่น้องไปกับล้านสาวนี่เป็ดไก่ไล่ไล่พี่น้องนี่ขอกเป็ดขอกไก่เนาะ มันต <test> ื oh, man, ่นแล้วนะกำลังสีเขาลงกระตื่นคอกเป็ดมีตัวใหญ่ๆเว้ยไปเด้อจ้ากล้วยบ่เป็นบ่ยนโมลีกระถือเสียมมนนำนะมีก่อนนมาอยู่ทางน้นมีแต่ตันี้ ซาใบหนอนแล้วเนาะมาจังเป็นละเบศอะไรบ่มาสังขยามีอยู่ประเทศอะไรอยู่ไหนอ่มีอยู่บ่เขียวก็อ่าแม่นวะนี่แล้วเก็บเมื่อกี้หมากใหญ่ๆลิบนี่สิไอ้กูฟุตไปสิมาเก็บขางสินี่หอกโก้มะเขือมะเขื่อแม่เก็บหมากแดงๆนี่ดิเมื่อนี้ยเราเก็บจุแนว้สี่หน่วย ข่าเปานะแน่สิบมเก็บอย่างนี้อ็ดีฮะมีอยู่เก็บมะพริกปลูกเองพริกธรรมะบดสบยุคสยาธรรมะลงโทษ <laughs> ธรรมะลงโทษอุ้วกูมิเ่็นเกิอะไ เก็บอะไรก็ไปสีตาจกตาผิดต้นหนะ้าให้เก็บมาผิกมากินครับมันคุยกับปีโตหมอกตตมีเวลาเห็ดเพลเห็ดเทียงเนาะยังกินตัวเปี่ยนมาละเมื่อวัยกินมากินตตมีเข้ามามันบ่มีพริกปนก็เอาพริกดิบคุยกับปี แม่เก็บไปสดไปเย็นแค่จะเอาทิ้งหดมดกินเพาท่านนหน,นาวแต่ว่าอันนี้มันสีบรหนเวาไวเขื่นบางพีกที่ก็จะเอาใส่ยาแม่ในในเก็บไปไหวจ้จน <c oughs> เป็นเดือนคิเป็นเดือนนะหน,นุ่ยใหญ่คันย้ง่งพ่อพ่อมาแบบัรเนได้เจลได้เจี่ไได,มด้มันมีคนกินเพชอ มวยยาวๆพักส้วนขั้วนี่ยกก้มหุ่งกมหมหุ่งผ่วพี่นอ้องที่ว่าก็จะว่าเป็นมันเป็นดอกมันบอกเป็นมา

มันใบมันเถี่ยน,นี้มันก็นไม่ยู่หน่อยแน,ในีนหน่อยเทจี๊ดเลยพี่น้อง เดียวเหลี้ยหมากมันแก่ป้าก็เลยเลี้ยเจ้านายสิกินไม่ทานมันสิเปือออ้อนทิ้มหำหน่อไม้ต่อค่ะหน่อไม้ลายกว่านี้ก่อน ตัวสีหาหมูไงพี <ts> ่น <puis> ้องแต่ว่ามันแดดยังแห้งนะหาหมูหาหมูยังเก็บพริกแล้วไปหาหน่อไม้ต่อเสแหละมากินต้มหน่อไม้เจลกับปี้รือว่าเอามาต้มตำใส่กับข่าปุ๋ยกระแซบนะพี่น้องเพาะว่าีหมูหู้งัดตำเจี๋หน่อไม้ก็ได้เพาะว่าีข่าปุ๋ยก็ลองเห็ดเบิ้งนะพี่น้องแสบคือกันแต่ว่าของแสบก็คือกับขุมันาคนกับ่มัาว่าบ่ร์แสบนาะพี่น้อง

น้าเบิ้งมันมีอยู่บอสน้อไใหม่สางไทยไปกับลานสาวด้อจ้าแม่นบ่ล่ะคุดแท้เนี่ยน่าอ่าแตลอดย่าหยัดวันแท้อันเข้มแข้มันสวนมันมี่บรดอันก่อนไหยแท้แค้มสวนมัน กะนอมัแถท้คขมสวนมันมีมน่มาอ๋อมือกลองมือลมคุ้มังมีบ้นะมีไหนกับแม่นะะห้องสวนเพื่อสะสวนเี้เท่อมีบยมีบ่บอะอดหลอดมาก คือหาอายเพิ่นซ้ำหายน้ำนะเสลีตัวตัวถั่วเอ้ยนี่แม่นบอาจบสีสับมาจับนี่พี่น้องซ้ำเนอข้างฝ่ะนนอใหม่สังขัด้วยพี่น้องมาตกม่สบาเสียห้อิดีกย่า เฮ้ยเขย่ามาทังอย่าง,องไอ้สีว่าเห็ดตัวตั่วนะท่านสานียงบยังมาจะแลมาตกน้องห,หมเส <c oughs> ียง้ากย์อะลรเสียงพาก็ด้วยเสียงรุดเสียงรุด น้องี่หมอต่อทุบไม่เห็นแล้ยต่อนาเอภัยขึ้นไล่ตายแล้วเสียมยล้วเนี่ยยิ้มเนียเสียมหายคนได้ียวเดียวหักสัพทนถานแ

มันจืดไว้ป่เลยสงนอสักน้องเอ๋มบอาจจะเหอนกันรักหนุใหม่ยั์นุ่มใหมเจียบพันเจี๊ยบพันนใหมเลี้ยงน่องตี้แม่เหรอแม่เหรออืม เกียบคนนก็ไม่เหนปานี่ห้อมตใหญ่กว่านั้น้างวันก็สูบอะไรเหรอไ้ปไาเสียบอะได้น่าหารยาละไม่สุดทำไมเอี่ยหน่อทำไมเอี่ยให้เหลี่ยห้านี่แล้วเขากิดมัน ได้จะมีโนทนได้มีหมอนนึงน้องปาเนี่น้องเยงป่ามีฮัคคอเห็นไ่อนมาอีกสิบวรับบอกด็อ พลาลบุมลยเนาะตำรวจกันเลยเมือนมายคนะอันนี้น้ำไ้สังาไม้สังมันจีออนแล้วเดี๋ยวตกน้วมันสีหงบาแก่โผดเก็ีหา เดน้ำไม้สังไพ่มีนอเดียนบ่ะมีนอเดียนไลได้พ่อตมแล้วออกนะอะเสียงตายไป,ไป siêng hát đường nưng qua mát nào mại kè đang sẽ bay đại nè, kín lèm nó mại tôm gà kèn cả kèn gà tôm cả tôm mưa à, mày này mưa hát tôm เฮ็ดปวกบอออกน่ะลีพนในลายพ่ลายๆบ่มีเฮ็ดปวกนลทออกนออกว่เฮ็ดปวกจอกเฮ็ดปวกจิกกตบอออกเนาะเดินกว้างกลวหนาเลยสมุกขึ้นมา สมูขึ้นมาแล้วเห็นไหมเด้อสรงแดงเสือแดงเด้เขากับได้พี่เนาะเด้เทิงหมักพริกเด้เทิงน้ำมันี่ซับมาในแม่น้ำมัเลี้ยงเนาะไม่เนาะน้ำมัไทยน้ำมัเลี้ยงหนองเบิร์ตนีแต่น้ำมัสองเวยหนาะเดียวให้มันเป็นก่อนน้ำมันนะน้ำมานตกกินกับแจ่วป้านี่ยังพริกพอ จะขึ้นอ,อย่างไก่ตัวใหม่อะ <laughs> นางเลี้ยงเกมนึก <laughs> เด็กๆพากันนางสาวม,มือจุนยังเลี้งเกมนี่เนาะพี่น้องมือนี้มากกับขุมค่าได้ทั้งน้องมาได้ทั้งหมวกพริกเนาะมาดำหน้าซอยสาวคือเก่าเนาะมืออื่นขำสะแหละไปตลาดไปซื้อเครื่องมาแล้วเขามาไหวสีออกมาดำซอยจวนเนาะคารฟังกระเทือนจะเป็นมือหนาออกมาซอยอีกเนาะคข้าจุนหมดแล้วเพราะว่าหน้าไก่เนาะพี่น้องเพื่อมาหอดไก่แห้ง อยู่ตีนบา้านเกเตกเวิกนะพี่น้องเวิกมาเวิกมาทางคำหลวงนะั่นลัดสวนกระเจามาเ<อ>านาะ,ะ,ะ,ะพี่น้องโอเคนาะพี่น้องวันนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับสิฝากไวส้สำหนีบก่อนเนาะไ้พบกันใหม่คลิปหนะน้าเนาะบ๊ายบายสวัสดี